สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสำโรง ข้างล่างนะคะ นี่ที่นี่มีคอนโดนะคะรองรับใครสนใจนะคะมาดูได้เลย มีทั้ง ห้าสิบ ตารางเมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะคะ เริ่มต้นที่ สองถึงสาม ล้านนะคะ นี่จากสถานีสำโรงนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินบน Sky walk เราจะไปที่อิมพีเรียลกันค่ะ ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ อันนั้นคือพื้นถนนนะคะ กำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ นะคะ ไปแบริ่ง ไปบางนา อันนี้เป็น Sky walk ที่เดี๋ยวเราจะเดินไป นะคะ นี่ดูจากสถานีนิดนึง นู่นเลยนะคะ นู่นเลย รู้สึกดีมากเลยนะคะ การได้เดินบน Sky walk มันปลอดภัยอะค่ะ แล้ว อีกมุมหนึ่งเรารู้สึกว่ามันเท่อะมันเท่ เราอยู่บน Sky walk สำโรงนะคะ เนี่ยค่ะ สถานีสำโรงนี่เรามองลงไปข้างล่างนะคะ รถกำลังจะติดไฟแดง ตรงนี้ก็เป็นบ้านที่เขาอยู่บริเวณนี้นะคะ ว้าว ใหญ่โตน่าอยู่ อันนี้รถมาจากกรุงเทพนะคะ นี่เดี๋ยวดู นะคะ รถติด อันนั้นรถสาย ยี่สิบสาม นะคะ มาจากเทเวศ กำลังจะมุ่งเข้า สำโรงนะคะนะคะ เดี๋ยวก็จะหมดระยะของเขาแล้ว เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ นี่คือบน Sky walk นะคะ เท่มากเนาะ Sky walk นะคะ จาก บี ที เอส สำโรงนะคะ ไปอิมพีเรียลนี่เดินเป็นกิโลเลยนะคะเนี่ย เราเดินกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ด้านล่างค่ะ นั่นคลองสำโรง นะคะ นี่รถพื้นถนนนะคะ ก็วิ่งวิ่งเข้ากรุงเทพ วิ่งไปบางนาไปแบริ่งนะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปจอดหน้าอิมพีเรียลเหมือนกัน อันนี้บรรยากาศบน Sky walk นะคะ ดูข้างทางนิดนึง บ้านหลังนั้นสวยดีนะคะ ดูร่มรื่นจังเลย วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะคะ ลมโชยๆ เห็นเขาว่าจะมีพายุฤดูร้อน อันนั้นตลาดเอี่ยมเจริญ ใครที่อยู่แถวนี้คงเคยมาซื้อของสดนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ มองมองไปกำลังเห็นคนชักเชือกเห็นไหมคะ เพื่อจะข้ามคลองจากฝั่งตลาดคงจะไปบ้านนะนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อันนี้คือแบบสำโรงเนี่ย เลยจากสำโรงไปก็คือบางนากรุงเทพแล้วนะคะ ยังมีบรรยากาศอย่างนี้ให้ดูอยู่เลย เห็นไหมคะ ชักด้วยเชือกนะคะน่ะ ถึงฝั่งแล้ว บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บรรยากาศที่เรามองไปจาก Sky walk นะคะ ลองดูพื้นถนนค่ะ รถเริ่มติดไฟแดง เราเดินมาตั้งไกลแล้วนะคะ เห็นอิมพีเรียลอยู่ลิบๆนู่น ในอิมพีเรียลนะคะ มันก็มีห้างบิ๊กซีอยู่ด้วย ผู้บริหารก็สุดยอดนะ ห้างนี้ระยะเวลานานมากแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะถึง ยี่สิบ ปี ปรับปรุงแล้วก็สวยงาม ยังน่าเที่ยวอยู่ถึงแม้เวลาจะผ่านไปนานแล้วนะคะ ดูพื้นถนนนี่เราดูพื้นถนนนะคะ แล้วเราก็ดูนู่นห้างอยู่ลิบๆ เดี๋ยวเราจะเดินจนสุด Sky walk ไปถึงห้างนั้นเลยนะคะ บรรยากาศตลาดด้านล่างค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็นู่นแน่ ห้างอิมพีเรียลนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีป้ายรถประจำทาง เราเกือบถึงแล้วนะคะ เราก็เลยถ่ายย้อนกลับไปนิดนึง ให้ดูพื้นถนน เมื่อกี้เราเดินผ่านมาแล้วล่ะค่ะ คลองสำโรง รถกำลังนะคะ ขึ้นสะพานโค้งๆมา แล้วเราก็เดินมาถึงตลาดตรงนี้ นะคะ อิมพีเรียลอยู่ไม่ไกลแล้ว ลมเย็นสบายดีจังเลยค่ะวันนี้ แต่มีหอบนะคะ ก็เป็นกิโลเลยอะค่ะ